ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Top ห้า วันนี้นะครับและเป็นการจัด ห้า อันดับที่ต่อเนื่องมาจาก สอง สัปดาห์ที่แล้วกันเลยครับผมกับการจัด ห้า อันดับครับ ตัวเริ่มที่เก่งที่สุดนะครับใน clan สีต่างๆครับผมวันนี้จะมาถึง clan สีน้ำเงินกันแล้วนะครับใน สาม clan นี่ดูกันเลยว่าของ clan สีน้ำเงินจะมีตัวเริ่มอะไรเก่งๆกันบ้างไปดูกันเลยครับผม
อันดับที่ห้า
มาที่อันดับที่ ห้า ของเราในวันนี้นะครับกับตัวเริ่มสุดเก่งของ clan สีน้ำเงิน จะเปิดกันด้วยนะครับ clan หนึ่งที่มีคนอวยเยอะมากๆกับ clan เมอร์บิวดาไทแองเคิลนั่นเองนะครับตัวเริ่มนั้นคือโคโรนั่นเองปิซึมโคโรนั่นเองนะครับปิซึมโคโรมีความสามารถคือเมื่อ unit นี้นะเมื่อ unit นี้นะครับอยู่ในสนามถ้าเห็น unit ใบอื่นที่เป็น rear guard นะครับถูกยกนะครับจากสนามช่อง rear guard เนี่ยกลับขึ้นมือนะครับสามารถนำมันกลับขึ้นมือได้ด้วยนั่นเองนะครับทำให้เรียกได้ว่าเป็นการดึงและดึงตามนะครับนะแต่อาจจะตัว rear guard ตัวนั้นต้องติดชื่อปิดซึมด้วยนั่นเองทำให้เรียกได้ว่าโอ้โหมีการเก็บ stack ในการบวกพลังนะครับผมนะแต่น้องๆนะครับพี่มันเก่งขนาดนี้ทำไมถึงได้อันดับที่ห้าก็ต้องบอกก่อนเลยว่าโคโลนะครับผมนะจะใช้ได้จริงๆนะครับก็ต้องมีตัวปั๊มพลังเซตอยู่ในสนามนะครับแล้วต้องมี skill ที่มีตัวดึงนะครับเรียกได้ว่าการใช้มันอาจจะยากลำบากสักนิดนึงแต่ถ้าได้ใช้มันจริงๆแล้วก็รับรองว่าเก่งแน่นอนทำให้โคโลนะครับได้เป็นอันดับที่ห้าของเราไปในวันนี้ครับผม
อันดับที่สี่
อันดับที่สี่ของเราในวันนี้นะผมจะเป็น clan จากทหารเรือกันเลยนั่นคือ Aqua Force นั่นเองนะครับผมนะใบนั้นจะเป็นใบหนึ่งนะครับที่ไม่มีคนค่อยเอามาใช้หรอกนะครับแต่ว่า skill มันดีมากเลยนะครับนะกับแอตเทรียนะครับผมนะแอตเทรียนะครับเป็นตัวเริ่มของ Aqua Force นะครับที่เรียกได้ว่าออกมาตั้งแต่ในช่วง Aqua Force ออกแรกๆเลยนะครับนั่นคือช่วง season ที่สองนั่นเองนะครับโดยมีความสามารถนะครับกับความสามารถง่ายๆนะครับนะเมื่อตัวที่มัน boost ให้โจมตี hit vanguard นะครับสามารถ counter blast หนึ่งเอามันเข้าสู่ soul นะครับพอเข้าแล้วนะครับผมสามารถจับ rear guard เราหนึ่งตัว stand ได้แค่นั้นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นการออกมาเพื่อเติมรอบได้อย่างดีนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่กดดันมากเพราะว่าถ้าตีฮิตฝั่งตรงข้ามโดน dam ไม่พอนะครับเรายังสามารถจับ stand เมื่อมันฮิตได้อีกนะครับนะแต่ถ้าสมมติตีฮิตไปปุ๊บนะครับฝั่งตรงข้ามไม่ได้ trig เราก็จับ stand ถ้าตีไปฝั่งตรงข้ามมี trig เราก็ไม่ stand นะครับทำเรียกว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่เรียกว่าค่อนข้างกดดันในอย่างดีในช่วงต้นเกมเลยก็ว่าได้ทำให้แอสเทียกับอาโคฟอสเป็นอันดับที่สี่ของเราไปครับ
อันดับที่สาม
อันดับที่สามของวันนี้นะครับผมนะเรียกได้ว่ามีทหารเรือแล้วต้องมีโจรสลัดนะครับผมนะโจรสลัดจะเป็นโจรที่หุ่นดีนะครับกินแต่สลัดไม่ใช่นะครับผมนะโจรสลัดนั่นคือแกรนบูนั่นเองนะครับแกรนบูมีตัวเริ่มครับที่มันจะเป็นตัวเริ่มไม่เยอะเท่าไหร่หรอกของแกรนบูที่เรียกได้ว่าเก่งเพราะว่าออกมาน้อยมากๆแต่มีตัวนี้เรียกได้ว่าโอ้โหเก่งและสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยกับปีเตอร์เดอะโกรสนะครับผมนะปีเตอร์เดอะโกรสนะผมมีความสามารถคือ counter blast หนึ่งเอามันเข้าสู่ soul นะครับเอาการ์ดจาก top deck สองใบ นะครับนะลง drop zone นะครับผมพอลง drop zone ปุ๊บจั่วการ์ดคือหนึ่งใบ ในการลง drop zone ของแกนบูน้องๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว มันจะมีเทคในการชุบชีวิต หรือว่ามีตัวอื่นชุบ พอโดนชุบแล้วจะทำเทคนู้นเทคนี้ต่อได้ และเรียกได้ว่าดึงได้มืออีกนะครับนี่เอาเข้า soul ไปเสร็จปุ๊บอาจจะเอา Cutlass ถอดสองเพื่อจั่วหนึ่งก็ทำได้นะครับหรือว่าพอจะ Legion เร็วๆเนี่ยแกนบูเป็น clan หนึ่งแหละครับที่เรียกว่าทำให้ Legion ได้เร็วมากในยุค Legion นะผมนะทำให้ปีเตอร์เดอะโกสนะครับเป็นอันดับที่สามของเราไปครับผม
อันดับที่สอง
อันดับที่สองของเราในวันนี้นะครับผมก็จะ clan เมอร์บิวด้าไทแองเกิลอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าเงือกนี่ติดถึงสองอันดับกันเลยทีเดียวนะครับนะตัวเริ่มที่สุดเก่งของเรากับ clan เมอร์บิวด้าไทแองเกิลนะครับจะเป็นตัวเริ่มของสายหนึ่งที่เรียกว่าจั่วโหดมากนะครับคือสายดูโอนั่นเองนะครับตัวนั้นคือดาริงนั่นเองนะครับนะถ้าสะกดผิดขออภัยด้วยนะครับตัวเริ่มของสายดูโอนะครับจะมีความสามารถคือนำมันเข้าสู่ soul นะครับเลือก rear guard หนึ่งใบนะครับแล้วก็เลือก unit อา rear guard ที่ชื่อเหมือนกับตัวที่เราเลือกทั้งหมดนำกลับขึ้นมือพอนำกลับขึ้นมือแล้วสมมุติเราไปนำพีทกลับขึ้นมือนะครับก็จะทำให้สามารถใช้เทคพีทได้คือ counter blast หนึ่งนะครับผมอาจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็ถ้ามีพีทบนมือสามใบสามารถแสดงเพื่อหงาย dam กลับมาได้เรียกได้ว่าโอ้โหทำ loop กันมหาลานถ้ามีพีทอยู่ในสนามสี่ใบเอาตัวเริ่มยัดเข้าไปปุ๊บนะครับจั่วสี่เลยมีการแสดงโชว์โชว์โชว์ปุ๊บสี่ใบถ้าเจอตัวเริ่มอีกนะครับอย่างแอดมินนี่เล่นจะเมากันอย่างขี้แตกเลยคือใส่ตัวเริ่มไว้สี่ใบโอ้โหเรียกว่าจั่วครับถ้า turn เดียวของขึ้นจริงๆนี่จั่วสิบหกกันไปเลยนะครับผมและทำให้ตัวเริ่มของสายดูโอนะครับดาริงเป็นอันดับที่สองของเราไปครับผม
อันดับที่หนึ่ง
อันดับที่หนึ่งของเราในวันนี้นะครับก็เป็นของทหารเรือกันไปนะครับปัจจุบันนี้ยังเล่นได้และยังเล่นดีและเล่นเก่งอยู่ด้วยกับตัวเริ่มตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าออกมาตอนแรกก็มีคนเล่นแต่พอออกมาเรื่อยๆก็ยังมีคนเล่นนะครับกับ Bubble Age Drago Kid นั่นเองนะครับ Bubble Age Drago Kid นะผมมีความสามารถคือนำ unit นี้เข้าสู่ soul นะครับเลือก unit เราหนึ่งใบจะเป็นใครก็ได้นะผมถ้า unit นั้นโจมตี vanguard เป็นครั้งที่สี่หรือมากกว่าขึ้นไปนะครับสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบเรียกได้ว่ากับยุคที่ Aqua Force ลุกได้ถี่ขนาดนี้นะครับนะพอมี Bubble Age Drago Kid เป็นตัวเริ่มนะครับเข้าไปเรียกว่าตีปุ๊บจั่วตีจั่วตีจั่วกันได้เลยทีเดียวถ้าเราใช้ไทดอนกับตัวที่ติด resist ของ Aqua Force นั่นเองนะครับน้องๆจะถามว่าพี่ไอ้เมื่อกี้ของดูโอมันก็เก่งแต่ทำไมพี่บอกว่า Bubble Age Drago Kid ได้เป็นอันดับที่หนึ่งครับก็ต้องบอกกันเลยว่า Bubble Age Drago Kid นะครับมันคือท่าที่ค่อนข้างใช้ได้ชัวร์ในการจั่วอย่างมากเพราะเมื่อขึ้นแค่เกรดสองนะครับถ้ามีไทดอนขึ้นเป็น rear guard สองใบ Bubble Age Drago Kid นี่ใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็นของดูโอนะครับผมนะจะเรียกได้ว่าต้องมีพีทสามตัวต้องมีนู่นมีนี่อาจจะเรื่องมากสักนิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยถ้าพีทตก dam หรืออะไรไปอย่างนี้นะครับนะทำให้ Bubble Age Drago Kid และก็ Aqua Force เป็นอันดับที่หนึ่งของเราไปในวันนี้ครับผม ก็จบแล้วครับผมกับการจัด ห้า อันดับนะครับ ตัวเริ่มสุดเก่งของแค่สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ หวังว่าน้องๆคงจะชอบกันนะครับผมนะ และน้องๆที่ขอเข้ามาพี่ขอสีนู้นสีนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพี่ทำให้ทุกสีแน่นอนนะครับนะก็รอให้มันวนไปจนถึงสีที่น้องๆชอบแล้วกันนะครับ อย่างเช่นเคยครับในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ว่าเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Top ไฟว์ ดีๆ อย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอน สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป Top ไฟว์ ครั้งหน้าจะไปดูซิว่าจะเป็นการจัดอันดับอะไรของเราอีกนะผมวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ